สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้ฟางมี Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่ สีบรอนซ์เงินนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆเลย ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจหรือว่ากำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่นะคะ สามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถนะคะ ฟังฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ พี่ๆจะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะ หนึ่งขอไข่ดอชดานะคะ เก้าสี่สามหนึ่ง กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมสองเส้นค่ะ มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light ค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกัน ใสๆสวยๆเลย คันนี้ย้ำอีกครั้งนะคะ เพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมแท้โรงงานค่ะ การันตีโครงสร้างสวยๆเลย ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อแม็กได้เป็นขอบ สิบหก นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก ค่ะ กระจกข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวก็สวยสมบูรณ์ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ กระจกนะคะ ด้านข้างเดิมแท้โรงงานเลย มือจับประตูได้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ได้เป็นระบบกุญแจคีย์เลสด้วย ภายในนะคะ สวยๆเลย หัวน็อตนะคะ ตามซอกประตูไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นมัลติฟังก์ชัน ในส่วนของพวงมาลัยนะคะพี่ๆ ตามการใช้งานเลย ถ้าเป็นปีนี้โฉมนี้เนาะ จะลอกแบบนี้ทุกคันอยู่แล้ว ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการปรับสภาพให้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโล คันนี้ราคาตั้งขาย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ หน้าจอได้เป็น Android อันนี้ทำมาแล้วเรียบร้อยด้วย ได้จอ Android นะคะ Air Auto ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันได เออขอโทษค่ะ เกียร์ออโต้ แล้วก็จะได้เป็นเบรกมือนะคะ ปกติเลย อันนี้เดิมแท้ในส่วนของตัวหน้าจอจะได้เป็นแบบหน้าจอปกติเลยนะคะ ที่จะสามารถเอ่อเชื่อมต่อบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยได้ปกติ แต่จะยังเล่นในเรื่องของตัว Apple CarPlay Android ไม่ได้เนาะ ส่วนของกระจกแผงบันแดกก็คือสวยๆเลย เนี่ยค่ะ อันนี้คือเจ้าของเดิม เปลี่ยนจอมาให้เลย ก็คือทำจอ Android มาให้แล้ว พร้อมใช้งานนะคะ คันนี้ได้ไปก็คือคุ้มเลย ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาเลย ปึ๊บ มาลองเปิดข้างหลัง ถัดมาในส่วนของเบาะค่ะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยๆเลย เบาะหนังสวยๆตึงๆนะคะ ไม่มีช้ำค่ะ เบาะหนังสวยๆเลย ในส่วนของที่พักแขนตรงนี้เดี๋ยวเราก็ปรับสภาพให้เช่นกัน อันนี้คือรถเดิมนะคะ ยังไม่ได้ทำการล้างหรือปรับสภาพใดๆนะคะ อันนี้คือเดิมเลย ขับเข้ามาถึงก็คือถ่ายรีวิวให้ดูก่อนเลย ในส่วนของตัวรถมือสองนะคะ พี่ๆสิ่งที่ควรดูเลยคือโครงสร้างนะคะ เลขไมล์ตัวรถต่างๆ อันนี้คือถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ภายในไม่ช้ำนะ เลขไมล์แสนหกนะคะ คันนี้ แอร์หลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ หัวน็อตตามซอกประตูไม่มีขยับไม่มีถูกไขนะคะ หัวน็อตตามซอกประตูไม่มีขยับไม่มีถูกไขเลย เป็นอาร์ตกลมๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆ แผงประตูนะคะ ไม่มีรอยขีดไม่มีรอยขูดค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ เนี่ยสวยๆเลย เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวมาพร้อมไฟทับทิมแล้วเรียบร้อย แล้วก็ได้เป็นเซ็นเซอร์นะคะ ถอยสองจุดด้วย นี่สวยๆแบบนี้เลยพี่ๆ การันตีโครงสร้างสวยเดิมแน่นอน มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะคะคันนี้ติดตั้งกล้องถอยมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านในมาพร้อมยางอะไหล่ค่ะ เครื่องมือแม่แรงนะคะ อุปกรณ์ครบ แล้วก็ในเรื่องของตัวโครงสร้างนะคะ ตัวซีลด้านหลังเดิมแท้โรงงานแน่นอน เนี่ยค่ะ รอยเชื่อมรอยซีลตรงนี้เดิมๆเลย เดิมๆเลยนะคะ พี่ๆสวยๆเดิมๆเลย ไฟหลังพาเดิมโรงงานนะคะ ไฟท้าย แล้วก็หัวน็อตค่ะ ไม่มีรอยถูกไขนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับค่ะ เนี่ยค่ะ สวยๆเลย พี่ๆ ถ้าหาอยู่นะ ตัวนี้ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี ยี่สิบ หัวน็อตไม่ขยับไฟท้ายพาร์ทเดิมโรงงานนะคะ มีจอ Android พร้อมใช้งานมาให้แล้วเรียบร้อย ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ กระจกหลังก็พาร์ทเดิมนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ได้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆเลยค่ะพี่ๆ การันตีโครงสร้างสวยเดิมแน่นอนนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีถูกไขค่ะ สวยๆเลยนะคะ คันนี้ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้น กระจกนะคะด้านข้าง เพจรถปีรถค่ะ ติดอยู่ชัดเจนนะคะ เพจรถปีรถติดอยู่ชัดเจนเลย หัวน็อตตามซอกประตูไม่มีขยับไม่มีถูกไขเลย ภายในเนี่ยค่ะ สวยๆเลย อาจจะมีช้ำตรงที่พักแขนเนาะด้านนี้ อาจจะมีจุดนี้ที่ช้ำแล้วก็พวงมาลัยนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลให้ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลให้ปรับสภาพให้นะคะ พร้อมใช้งานแน่นอน พร้อมกับตรวจรถให้ฟรีด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ กระจกบานหน้าก็พาร์ทเดิมค่ะ ในส่วนของตัวโครงสร้างรถ พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงเลย ทางเรามีบริการตรวจรถให้ฟรีนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างตรงนี้ การันตีนะคะ รถสวยเดิมเกรด เอ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก หรือว่าจมน้ำมาแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้าข้างในกันต่อเลยค่ะ อ่า ในส่วนของรายละเอียดนะคะ พี่ๆคันหน้า หัวน็อตสวยๆ ไม่มีขยับไม่มีถูกไข ไฟหน้าพาร์ทเดิมโรงงานนะคะ เนี่ยค่ะ คันหน้าสวยๆเลย เดิมแท้ทุกจุดนะคะ ไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีถูกไข รอยปั๊มแบน คมชัดเจนนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้เครื่องนะคะ ยังคงสภาพดีอยู่เลย แล้วก็สติกเกอร์มอกนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ที่ติดมาพร้อมจากโรงงานก็สภาพเดิมสวยสมบูรณ์นะคะ พี่ๆไม่มีช้ำ เนี่ยค่ะ รอยเชื่อมรอยซีลต่างๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆค่ะ ไม่มีไหลมีเยิ้มแน่นอน ถ้าหารุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่นะคะ คุ้มมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ พี่ๆเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ ถ้าสนใจสามารถสอบถามมาได้เลยค่ะ คันนี้ติดตั้งจอ Android มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สภาพสวยเดิมพร้อมใช้งาน ตรงไหนไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเราทำการปรับสภาพให้ฟรีอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ถ้าสนใจหรือกำลังหาไว้ใช้งานอยู่สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวคันนี้ถ้าปรับสภาพสวยๆแล้วยังไงฟางมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ